สวัสดีครับ วันนี้มาชมเจริญพรรุ่นแรกพระอาจารย์ชลัดกันดีกว่านะครับ จัดสร้างน้อยนะ เป็น พระเกจิอาจารย์จังหวัด นครพนมนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรนะครับนี่ พระอาจารย์ชลัด ขันติโก หรือว่าพระอาจารย์ไก่นะครับ วัดโพนสวรรค์อำเภอนาแกจังหวัด นครพนมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับปลุกเสกถึง 5 วาระด้วยกันนะ5 วาระ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นเจริญพรบนนะสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ครับ มีหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ นี่ครับปลุกเสก1 วาระ แล้วก็ หลวงพ่ออุดลหลวงพ่อสมหมาย พระอาจารย์ชลัดนะครับ นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่สุนทรนะครับ วันนี้เรามาชมพระอาจารย์ชลัดกันนะ นี่ฮะ แล้วก็มีอีก1 วาระนะครับวาระที่2เป็นหลวงปู่คำไหลนะครับ นี่ แม่นี่ฮะพระอาจารย์ชลัดนะ เป็นเจริญพรรุ่นแรกเลยนะครับนี่ฮะจัดสร้างน้อยสุดๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ ไม่แพงนะครับ พระ นะครับ ราคาแบ่งปันนะนี่ครับ หลวงปู่สมศรีหลวงปู่รอดหลวงปู่สมสิทธิ์หลวงพ่ออุดลนะครับ นี่ ปลุกเสกเพียบเลยอ้าวใครทักมา เดี๋ยว สักครู่นะครับ สักครู่นะ พระอาจารย์ชรัตอีก1 วาระนะครับ นี่ทั้งหมด5 วาระนะครับนี่ นะครับ รายการนี้เดี๋ยวผมรายการนี้ผมจะอธิบายฟังนะอ่ะมากันแล้วนะ รายการที่ผมมีเนี่ยเขาก็คือรายการที่11นะครับนี่รายการที่11นะรายการที่11เนี่ยก็คือ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่เนื้อทองแดงรุ้นเซอร์ไพรส์พระอาจารย์ชลัดครับลูกค้าพระอาจารย์ชลัดนะครับนี่ พระอาจารย์ชลัดขันติโกจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นเจริญพรรุ่นแรก นะครับ อ่ะมาต่อกันนะที่ผมมีรายการเดียวเลยนะอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะ อธิบายง่ายๆอย่างนี้ รายการเดียวก็คือเป็นรายการที่11นะครับนี่สติ๊กเกอร์เขาบอกอยู่อย่างนี้นะ รายการที่11เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นเนื้อทองแดงนะครับลุ้นเซอร์ไพรส์ จัดสร้างทั้งหมดเนี่ย 1,734 เหรียญเท่านั้นครับต้องบอกว่าน้อยสุดๆนะ ราคาจองเนี่ยก็250 บาทแล้วผมเอางี้นะผมเอาลุ้นละ300 บาทนะครับค่าจัดส่ง50 บาทนะครับซึ่งมีบริการเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะ ก็โทรงี้นะ0842879141สำหรับลูกค้าใหม่นะครับหรือว่าลูกค้าเก่าก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ผม เอาลุ้นละ300ค่าจัดส่ง50นะครับ3ลุ้นก็900บวก50 บาทแค่นั้นเองครับรวมเก็บเงินปลายทางให้เรียบร้อยแล้วนะจัดส่ง EMS ไปรษณีย์ไทยนะครับโทรหรือว่าแอดไลน์ได้เลยอ่ะมาต่อกันนะ นี่ครับมันเขาจะแบ่งเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้รุ่นเซอร์ไพรส์หมายความว่า 11.1 เป็นเนื้อทองแดงโบราณ 11.2 เนื้อทองแดงชนวนลุง 11.3 เนื้อทองแดงลมดำ 11.4 เนื้อทองแดงมันปูนะครับ 11.5 เนื้อทองแดงเถื่อนแล้วก็ 11.6 เนื้อทองแดงซาติน นะครับ นี่แบ่งเป็นโอ้โหสร้างน้อยสุดๆเลยนะ นี่แล้วเขาก็จะแบ่งอย่างนี้ต่อมันจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ที่ผมโพสต์ไว้เนี่ยหน้านี่ให้ดูนะรายการเขาดีมากนะครับนี่ฮะ 11.1 เนี่ยก็จะมีนี่เลยถ้าได้เนื้อทองแดงโบราณนี่ก็1เลข1ถึง19นี่ได้ลงยานะ นี่มีลงยามีต่อ9รอบนะ นี่ครับ แล้วก็นี่ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงชนวนลุงนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ฮะมีรายการแตกต่างกันออกไปนะครับนี่ เป็นหน้ากากก็มีนะ นี่ อันนี้อะไรเอ่ยนี่ทองแดงลมดำแน่นี่ครับ เป็นทองแดงแต่มีลุ้น นะครับเป็นลุ้นเนื้อแล้วก็ลุ้นหมายเลขแล้วก็ลุ้นรายการนะครับนี่ฮะเนื้อทองแดงมันปูคุยพื้นนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อน นี่ มีทั้งหมดกี่รายการเนี่ยโอ้นี่มีซาตินด้วยเจริญพร มีทั้งหมด6รายการเลยนะครับเดี๋ยวผมโพสต์ไว้ให้ดูแล้วกันเนาะง่ายๆดีนะครับเห็นไหม จะแบ่งเป็น10อย่างเงี้ย11อย่างนี้ถึง11.6อ่ะ ไม่ต้องอันนั้นกันละเดี๋ยว นี่เลย แกะดูกันดีกว่านะรุ่นละ300ผมมีแค่นี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะก็มีติดไว้บ้างเพราะว่าเป็นรุ่นแรกของพระอาจารย์นะครับ ซึ่งรู้สึกลูกหาก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับพระอาจารย์ชลัดนะ แหมก็เลยติดไว้บ้างนะครับนี่เอาไหนดี นี่ซีนเดินๆเขาจะเป็นแบบนี้นะของผมรายการที่11นะที่อธิบายให้ฟังนะครับ นี่ครับจะสร้างโดย พี่นนท์ RBS นะครับแหมนี่ ซีนแบบนี้นะเป็นกล่องไม่ขีดนะผมแกะให้ดูก่อนเลยจะได้รู้ นะครับ ดูที่ความสวยงามเป็นไงเพิ่งรับมาเมื่อเช้าเหมือนกันนะ สวัสดีนะครับ พี่สุเทพนี่พระอาจารย์ชลัดพระอาจารย์ชลัดติดด้วยบ้างก็ดีนะเดี๋ยวดูเหรียญเขาสวยหรือเปล่านะ ไม่แพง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  เก็บไว้มั่งดูนี่ได้รายการพิเศษเลยป่ะวะ อ้าวเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยช่วงนี้ดวงดีจังวะ ดีหรือเปล่า เขาเขียนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ทองคำเปลว 100% คืออะไรอ่ะ ทองแดงลมดำปิดทองจีวรเฮ้ย สร้าง20เหรียญเหรอ 11.3 เป็นแบบไหนนะ 11.3 นะ 11.3 นะเดี๋ยวดูโพยนี้ 11.3 ดิ เฮ้ย แปลกดีเว้ย 11.3 นะยังไงเอ่ย 11.3 โอ้นี่น่าจะเป็นอันนี้แน่เลยหรือเปล่าเฮ้ยลึกเลยรายการพิเศษเข้าไปอีก อ่ะเดี๋ยวลองดูที่เป็นยังไงเฮ้ย ทองแดงรมดำปิดทองจีวรสร้าง20เหรียญเองอ่ะมาดูกันเลยเอ้ยมีตาช้างด้วย <laughs> โอเคพี่โอ้โห อ่ะพี่สุเทพ พี่สุเทพเอาไหน เอาไหนพี่ให้หยิบเลยนะ โอ้โหมาแล้วพี่สุเทพบอกกด3ลุ้นแล้วอ่ะพี่สุเทพไปก่อนเลย3ลุ้นนะ อ่ะ ไปก่อนเลยอ่ะ3ไป900 950 3ลุ้นนะนี่ครับอ่ะไปก่อนละ3แกะดูกันต่อนะสนุกดี <laughs> แต่สวยนะเห็นก็ว่าสวยกันนะ อ่ะ นี่ครับเบาบางนะ ราคาจองก็นี่แหละครับ249 บาทแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ กำไรบางๆสนุกสนุกกันครับ มันเป็นยังไงอ่ะเนี่ยผมงงตอนนี้ผมไม่เคยเจอนะ ต้องทำเปลวมีตาช้างหมดเลยเว้ย ยังไงวะเนี่ย อ๋อติดทองคำที่อ๋อแถวบนเลยนะ นี่นะพี่นะติดหยิบให้แล้วนะแถวบนนะ ติดทองคำตรงนี้นะ อ๋อหุ้ย เข้าท่าดีนะ เอ้ย อ่ะ ดูนี่มาส่องกันนะเป็นเนื้อทองแดงรมดำสร้างกี่เหรียญเองเขาบอกว่า สร้างทั้งหมดเนี่ย20เหรียญนะ ตรงนี้หมายเลข30น่าจะรันต่อนะครับน่าจะรันต่อนะสร้าง1ถึง10แล้วก็รันต่อหมายเลขกันไปนะอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไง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 นี่ เนื้อทองแดงรมดำนี่เลยนี่เลยนี่เลย เนื้อทองแดงรมดำจีวรปิดทองคำแท้หมายเลข20ถึง39เห็นไหมครับองค์นี้หมายเลข30เท่ากับ30องค์เขารันต่อนะครับเขารันต่อหมายความว่านี่ฮะ เขารันต่อนี่จะมีอย่างนี้1ถึง19จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็รันต่อ20ถึง39ก็จะเป็นองค์นี้นะรันต่อนะครับ ก็สร้างแค่20เหรียญนะอ๋อเป็นแบบนี้มาส่องกันเลยนะเข้าใจตรงกันนะ แหมเดี๋ยวไม่งงสร้าง20เหรียญทำไมหมายเลข30เขารันต่อนะครับเขารันต่อ นี่ทอดอ โค้ดประจำเนื้อทองแดงจะเรื่องโหนี่เสี้ยนเพียบเลยนะ เสี้ยนเพียบเลยนะนี่เป็นแอ่งกระทะนะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะ นี่ต่อโค้ดนะครับไม่ใช่เลเซอร์นะ30เป็นหลวงพ่อหลับตานะครับนี่ เป็นหลวงพ่อหลับตา แล้วก็จพร จพร วัดโพนสวรรค์จพร เจริญพรแม่จพรเจริญพร อ้าว เก๊นี่ครับอะไรของคุณเนี่ยโอ้ย ผมละเบื่อนะกินยาเขย่าขวดเมื่อนะพระเพิ่งออกประสาทแดกแล้ว บล็อกแปลน่ารำคาญ อ่ะโอเคมาต่อกันนะ เลอะเทอะ นี่ครับทอดอ กากเกลื่อนเลื้อนเต็มไปหมดกินยาไม่เขย่าขวดพระเพิ่งออกเก๊นี่ครับ ดูหนังมากมั้งน่ะ ดูหนังมากอ่ะนี่ครับ นี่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  นี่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 มียันนะครับยันนะ ยันหลัง วัดโพนสวรรค์นะครับ สวัสดีครับคุณพิงพองปิงปอง6คืออะไรครับ นี่ กฐิน 2568 นะครับนี่ 2568 จังหวัดนครพนมนะครับ จังหวัดนครพนมเสี้ยนเต็มเลยนะ นี่ฮะ โอ้โหอักขระยันจัดเต็มเลยนะ หลวงปู่ศิลาร่มเสกด้วยนะทั้งหมด5วาระนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ทีนะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะทั้งหมด5วาระนะรุ่นนี้นะ นี่ครับ หลวงปู่มหาศิลา1วาระนะครับหลวงปู่เวิร์นหลวงปู่โดนหลวงพ่อสมหมายนะครับ นี่ครับแล้วก็หลวงปู่คำไหลอีก1วาระนะครับ นี่ทั้งหมด5วาระนะ สำหรับรุ่นนี้นะเดี๋ยวผมโพสต์ไว้นะนี่ครับอ่ะรายการที่1มาแล้วรายการที่2นะครับเอาไหนดี เดี๋ยวผมให้อีกรายการหนึ่งก็น่าจะพอแล้วนะพอจะเข้าใจกันแล้วนะครับซึ่งของผมเนี่ยเป็นรายการที่11นะ รายการที่11เนื้อทองแดงนะครับ อ่ะ อันนี้แล้วกัน ไปดูที่ผมได้อะไร ใช่สวยพี่ โอ้ช่วงนี้กะไอ้พวกคอมเมนต์อะไรเงี้ยเลอะเทอะเนาะวุ่นวายเลย นี่ครับเลอะเทอะซะเยอะจังเลย นี่อ่ะเป็นกล่องไม่ขีดนะดูดิได้อะไร เฮ้ย เฮ้ยได้เหมือนเดิมอีกแล้ววะพี่ ทองแดงเถื่อนปิดเจียวเฮ้ย โอ้โหโคตรโชคดีเลยอ่ะ เอาอีกแล้วสร้าง20เหรียญอีกแล้ว โอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย แม่ไม่ใช่มา20เหรียญทั้งหมดเลยนะ <laughs> โอ้โห เฮ้ยไปเจอลังไอ้ปิดทองคำทั้งกล่องหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แม่ โอ้โหเทพสุดๆอีกแล้วมาอย่างนี้อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย เนื้อทองแดงเถื่อนจีวรสร้างแค่20เหรียญนะ โอ้นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวดูที่เป็นยังไงดูโพยดิ โพยเนื้อทองแดงเถื่อนอันไหนอ่ะ เนื้อทองแดงโบราณนะเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยเนาะ นี่ครับ นี่ หมายเลข20 ถึง 39จิตปิดจีวรแท้อ่ะ เป็นยังไง ใช่ไหม เนื้อทองแดงมันปูอ๋อทองแดงเถื่อนอันนี้ทองแดงเถื่อนอันนี้นี่ครับ เนื้อทองแดงเถื่อนปิดจีวรแท้รายการที่นี่ครับ 11.5 11.5 เนื้อทองแดงเถื่อนปิดจีวรแท้หมายเลข20 ถึง 39หรือผมได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้สองอันติดเลยโอ้ หมายเลข28ด้วยนะ นี่ครับ คมสวยดีนะใช้ได้เลยนะพี่สุเทพนะ โอ้โหใช้ได้เลยนี่ทอดอโค้ด ตานี่ครับ นี่ คอเพียบเลย จพร หลวงพ่อชรัตนะครับนี่เพิ่งออกเลยนี่5 วาระมีเสี้ยนเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ติดเนี่ยไม่เป็นทองคำเปลวนะครับติดลงไปนะครับแต่เป็นทองคำเปลวแบบ คล้ายๆเขาเรียก ทองคำกิมซัวเนี่ยทองคำเปลวแท้ 100% นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ แม่มีตาช้างมาด้วยเลยนะ <laughs> โอ้โหเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะเนี่ย ขันติโกนะครับเสี้ยนเต็มไปหมดเลยนะครับเส้นพื้นเหรียญหนาที่จังเลยนะใช้ได้นะครับ นี่ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะ โอ้โหเปิด2เหรียญได้ ทองคำเปลว2เหรียญเลยนะอย่างละ20เหรียญเท่านั้นเองนะรายการเขาเยอะนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมขออีกหนึ่งรายการแล้วกันถ้าได้ทองคำเปลวอีกทีแล้วก็ลังนี้ก็คงเลิกขายเลยนะของแท้ของดีเลยนะ <laughs> อ่ะเอาอันไหนดีเอาตรงนี้มาแล้วกันนะ อ่ะโอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ได้รายการพิเศษอีกนะ <laughs> โอ้โห ฟืบอ่ะผมแกะอีกรายการเดียวพอแล้วนะเดี๋ยวให้ลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวไม่พอขายนะครับผมมีแค่นี้นะเพราะว่าพี่สุเทพเอาไปอีก3นะครับ อ่ะดูดิได้รายการไหนสนุกดี มีแค่นี้นะเพราะว่าจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่นี้เอง นะครับ จำนวนการสร้างทุกเนื้อรวมกันเนี่ยมันแค่ 1,734 เหรียญเท่านั้นนะครับราคาจองนี่ก็249หรือว่า250ผมขายแค่300นะครับแล้วก็ค่าจัดส่ง50 บาทเท่านั้นนะแล้วก็3เหรียญ4เหรียญก็ค่าจัดส่งเท่ากันนะ50 บาทนะครับโอเคอ่ะมาต่อกัน เฮ้ย มากล่องไม่ขีดนะครับนี่กล่องไม่ขีดนะนี่อ่ะ ฟึบ เฮ้ย ได้นี่อีกแล้วอ่ะ โอ้โห ทำไมมันอยู่ตรงไหนก็โดนวะเนี่ย ตายแล้วไม่ใช่ว่าทั้งกล่องเลยเนี่ย โอ้โหโคตรเฮงเลยว่ะ สงสัยติดกันมาเนี่ย ตายแล้ว ได้3เหรียญติดเลยอ่ะ เฮ้ยทองคำเปลวอีกแล้วเหรอ โอ้โหเฮ้ย แม่งสายติดกันมาเว้ย เฮ้ยอันนี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อทองแดงมันปูหรือเปล่า นี่ครับเนื้อทองแดงมันปูปิดจีวรสร้าง20เหรียญเท่านั้นนะโอ้โหมือดีจริงๆนะ หรือว่าทั้งหลังก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โชคดีมากเลย อ่ะนี่ครับ หมายเลข30นะ ตาช้างเหมือนเดิมนะ พี่สุเทพขอให้ได้นะพี่ได้อะไรบอกนะไม่ใช่ว่าโอ้โหผมเปิดนี่อันเดียวนะได้ทอง3อันแล้วนะเนี่ย โอ้โหสวยจัดเลยนะ เฮ้ยมันมี2บล็อกนะนี่ เพื่อนๆดูนะมี2บล็อกนะรุ่นนี้นะครับนี่ที่ผมทราบมามี2บล็อกนี่2บล็อกเห็นยังไงเห็นไหมฮะ นี่ครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกลืมตานะ นี่ อันนี้บล็อกหลับตานะ นี่มี2บล็อกด้วยนะเฮ้ยอันนั้นอะไรอันแรกอะไร อันนี้หลับตาอันนี้ลืมตาอันนี้หลับตานะ แหมอันไหนสร้างน้อยกันเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยเพราะว่าเขามีอย่างนี้ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้คนดูเยอะเนาะ นี่ เขาจะบอกงี้ นี่ อันไหนนี่เขาบอกว่ามันจะมีอย่างนี้เนื้อตะปูพิมพ์2หน้าเห็นไหมแจกฐานซึ่งผมไม่ได้มานะสร้าง199เหรียญก็เท่ากับมี2พิมพ์นะ ในรายการเขาบอกมาหรือเปล่าว่ามี2พิมพ์อ๋อนี่ อันนี้ก็ลืมตาเห็นไหมฮะอันนี้ลืมตาอันนี้หลับตานะนี่ในใบรายการเขาเลยนะ อันนี้หลับตามีสลับกันเดี๋ยวดูนะ หลับตา1นะหลับตา1หลับตา2หลับตา3หลับตา4หลับตา4เดี๋ยว ลืมตามี เนื้อทองแดงเถื่อนลงยานี่สร้าง19อ๋อหลับตาสร้างน้อยที่สุดนะครับนี่หลับตาไม่เกี่ยวเนาะแล้วแต่เนื้อเนาะ อันนี้ก็ลืมตา อ๋อนี่หลับตานี่ทองแดงรมดำหลับตาไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องไปดูนะอันไหนสร้างน้อยกว่ากัน โอ้ถ้าเป็นทองแดงรมดำนี่หลับตาหมดเลย โอ้นี่ลืมตา แม่นี่หลับตาหลับตาหลับตาแสดงว่าลืมตาน้อยกว่านะเท่าที่ดูนะผ่านๆนะ เนี่ยหลับตาหมดเลยอันนี้ลืมตาน่าจะน้อยกว่านะครับอันนี้ลืมตาลืมตาอ่ะเท่ากับมี2บล็อกนะครับ มีลืมตากับหลับตานะเดี๋ยวไปรายการผมโพสต์ให้ดูนะลูกค้าผมได้โอ้โหโชคดีมากเลยลัง สงสัยจะเป็นลังเทพซะแล้ว สงสัยจะเป็นลังเทพซะแล้ว เพราะว่า1ลังเนี่ยเขาจะมีนี่ครับ รายการที่1ผมยังไม่โดนเลยนะ เนื้อทองแดงชนวนลุงคุยพื้นเนี่ยลงยาฟีนิกซ์สร้าง19เหรียญ เท่ากับรางวัลที่2เลยนะเนื้อทองแดงชนวนลุงจีวรปิดทองคำแท้หมายเลข20เท่ากับ20เหรียญ แล้วก็มาอะไรต่อ มาทองแดงชนวนลุงลงยาจีวร แล้วก็ เนื้อทองแดงชนวนลุ้นต่อ9รอบ แล้วก็เนื้อทองแดงชนวนหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะครับ แล้วก็เป็น เนื้อทองแดงชนวนลุ้งหน้ากากกาแล็กซี่ด้วยนะ แม่ ใช้ได้เลยนะ โอ้โหวันนี้เทพนะ มือเทพสุดๆได้3เหรียญเลยนะ สร้างเหรียญละ20องค์เท่านั้นนะครับนี่ อ่ะผมก็เหลือรายการที่ เหลือรายการนี้นะ ประมาณผมได้มัน20 30ลุ้นนะเหลือประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณนี้ ว่าหยิบอะไรก็โดนสงสัยจะโดนน่าจะโดน ทีเด็ดเยอะนะเนี่ยหยิบ3อันได้3อันเลย นะครับ ก็เดี๋ยวไม่มีขายนะก็ไว้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเจริญพรรุ่นแรกนะครับ เจริญพรบนด้วยรุ่นแรกนะครับ พระอาจารย์ชรัตนะครับ ขันติโก วัดโพนสวรรค์อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ราคาเนี่ยทั้งหมดรายการรุ่นละ300ค่าจัดส่ง50 บาทเท่านั้นครับ ก็โทร 0842879141 นะครับ โทรหรือว่า add ไลน์นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ที่ร้านจัดส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ รับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับที่ช่องนะครับ มาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม